เด็กๆหลับกัน ลมพัดเย็นๆ แต่อากาศร้อนนะคะ แต่ลมเข้าทางนี้ แสนดี เอาหลับแต่หางกระดิก หนูดี หนูดีหลับ หลับสนิท แสนดีเนี่ยต้องแกล้งหลับแน่เลย นั่น เห็นไหม แสนดีนี่หูไวมาก หนูดีนี่หลับ โอ้โห หืม ตรงนี้เย็น มานอนพื้นดินเย็น อืม หนูน้อยสองตัวเอ้ย ถ้าไม่ไปเจอนี่จะไปอยู่ตรงไหนเนาะ หืม น่าเสียดายคนที่เอามาทิ้ง ไม่เห็นความน่ารักของเขาทั้งสองตัว น่ารักมาก ขี้ดื้อ ขี้โซน ทะเลน รู้เรื่อง พูดอะไรก็รู้ ไม่ใช่ไม่รู้ แต่ก็ดื้อ เวลาหลับนี่น่ารักจริงๆ เวลาตื่น โอ้โห ไม่อยากให้ตื่นเลย แสนดีรู้สึกว่าเหมือนจะไม่สบายนะคะ ตัวร้อนๆ ดูไม่ค่อยร่าเริงเหมือนตอนแรกๆ ตอนก่อนหน้านั้นนะคะ รู้สึกว่าจะแบบซึมๆ ตัวร้อน แล้วก็ขี้อ้อนขี้อ้อน หายใจออกมารู้สึกว่าจะมีความร้อนออกมาจากปากนะคะ หรือว่าอากาศมันร้อนปุ๊กก็ไม่แน่ใจ แต่รู้สึกว่าเขาจะซึม ตั้งแต่วันที่เขาจับงู ก็รู้สึกซึมๆมา แล้วก็มีการไปเล่นคางคกด้วย หรือว่าโดนยางคางคกก็ไม่แน่ใจ ซนไม่รู้เรื่องเลย หนูดีแสนดี พากันซน แสนดีจะซนเยอะ ชอบไปเล่นกับคางคกด้วย ไม่รู้ว่าคางคกปล่อยยางมาหรือเปล่า ไม่ใช่เมายางคางคกก็ไม่รู้ ตอนนี้ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ ไม่ค่อยซนเท่าไหร่ เลยไม่ค่อยมีภาพน่ารักน่ารักมาให้ดูนะคะ ดูภาพหลับ แสนดี แสนดีเอ้ย แสนดี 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 เสียงหนู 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 เร็วเร็ว เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ดูสิ เร็ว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  เสียงอะไร เสียงอะไร แกล้งจนตื่น นอนแล้วครึ่งวันแล้ว หนูนอนครึ่งวันแล้วนะ แสนดี แสนดี ไม่สนใจปุ๊กเลย ทำไมหนูดีเขี้ยวยาวออกมาข้างนอก เขี้ยวยาว เขี้ยวยาวยาว เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ แกล้งน้องแมวจนตื่นเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ แมวก็หลับนะคะ หลับ ตอนกลางวันเหมือนกันนะคะ เช้าเช้าเขาก็จะซน แล้วก็ตอนเย็นๆเขาก็จะซนออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้เขาจะหลับนั่น เสียงนก อุ๊ย เสียงนกฝักร้อง หืม เร็ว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 ไปดูนกฝักเร็ว ไปเปล่า ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ เมื่อกี้ปุ๊กสวัสดีแล้ว สวัสดีรอบสองนะคะ สวัสดีค่ะ